ระวังผิดมาตรา 185 ศุภชัยเตือนก้าวไกล ขวางย้ายหมอสุภัทรเข้าใจต้องพึ่งพากันแต่ขอให้อ่านกฎหมายด้วย นายศุภชัยใจสมุทรสสบัญชีรายชื่อและนายทะเบียนพรรคภูมิใจไทยได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวถึงกรณีที่พรรคก้าวไกลออกแถลงการคัดค้านการโยกย้ายหมอสุภัทร ฮาสุวรรณกิจผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะและประธานชมรมแพทย์ชนบทไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาโดยสงสัยว่ามีประเด็นทางการเมืองมาเกี่ยวข้องนั้นโดยระบุว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าและเรื่องที่พึงระวังการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการประจำเป็นเรื่องปกติของระบบราชการคนมีความรู้ความสามารถรับราชการอยู่ที่เดิมพัฒนาหน่วยงานให้บริการดีการโยกย้ายคนเก่งแบบที่ว่าไปช่วยพัฒนาที่อื่นประชาชนก็จะได้ประโยชน์ทัดเทียมกับเขาบ้างคงจะเป็นไปไม่ได้ที่ข้าราชการท่านนั้นจะคิดว่าเก้าอี้หรือตำแหน่งนี้จะเป็นของตนตลอดชั่วกัปชั่วกัลป์เพราะการโยกย้ายข้าราชการผู้บังคับบัญชาย่อมยึดหลักกฎหมายและระเบียบต่างๆดูความเหมาะสมและยึดประโยชน์ของประชาชนล่าสุดพรรคก้าวไกลออกแถลงการคัดค้านการย้ายนายแพทย์สุภัทร ฮาสุวรรณกิจผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะและประธานชมรมแพทย์ชนบทไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลามีผลตั้งแต่วันที่ 25 มกราคม 2566 เป็นต้นไปโดยตั้งข้อสงสัยว่าเป็นการย้ายที่มีเรื่องของการเมืองแอบแฝงและลงชื่อหัวหน้าพรรคคุณพิธาว่ารับทราบกับแถลงการฉบับนี้ผมเข้าใจท่าทีนี้ของพรรคก้าวไกลเพราะที่ผ่านมาหมอสุภัทรกับทางพรรคอนาคตใหม่ไปจนถึงพรรคก้าวไกลก็มีการเคลื่อนไหวสอดรับกันเป็นปี่เป็นขลุ่ยขอยกตัวอย่างเช่นข่าวที่ปรากฏมาในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2563 ภายหลังมีการตัดสินให้ยุบพรรคอนาคตใหม่ก็เป็นหมอสุภัทรที่ออกมาชวนมวลชนให้ลุกขึ้นมาคัดค้านการตัดสินของศาลท่านโพสต์เฟซบุ๊กว่าเบื้องต้นผมอยากเชิญชวนเราคนไทยประกาศตัวตนความเป็นไทยไม่ยอมรับรัฐบาลและเผด็จการรัฐสภาด้วยการโพสต์ภาพชู3นิ้วเพื่อแสดงออกถึงจุดยืนของเรากันก่อนหากผู้คนกล้าประกาศตัวชู3นิ้วกันเป็นล้านคนย่อมสะเทือนซางของรัฐบาลไม่น้อยแล้วค่อยๆปรึกษาหารือเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยใครทำอะไรได้ก็ทำร่วมตรวจสอบเลื่อยขาเก้าอี้เผด็จการจากทุกสารทิศกันต่อไปไม่ผิดเลยหากจะบอกว่าคุณหมอคือแนวร่วมคนสำคัญของพรรคก้าวไกลที่มักจะตรวจสอบการทำงานของกระทรวงสาธารณสุขอยู่บ่อยครั้งโดยคุณหมอลืมที่จะตรวจสอบพฤติกรรมของคนในชมรมทั้งเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในหน่วยงานของคุณหมอเองที่มีข่าวล็อกสเปคการจัดหาชุดตรวจ ATK จนทางองค์การเภสัชกรรมต้องฟ้องปปช.
แล้วไหนจะยังเรื่องของการที่ผู้ใหญ่ในชมรมแพทย์ชนบทบางคนเมื่อครั้งเป็นผู้บริหารโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดภาคใต้ปรากฏว่าให้โรงพยาบาลไปรับดูแลเคสผู้ป่วยโควิด -19 ในกรุงเทพที่สุดแล้วถูกร้องเรียนเรื่องปล่อยปละละเลยผู้ป่วยที่มาพร้อมกับข้อสงสัยว่าโรงพยาบาลแห่งนั้นได้ดูแลผู้ป่วยตามจำนวนที่เบิกเงินหลวงหรือไม่ถึงวันนี้เรื่องก็ยังคลุมเครืออยู่เข้าใจว่าหมอสุภัทรเองมีทัศนคติทางการเมืองเช่นไรบางเรื่องท่านก็ตรวจสอบกันเอาเป็นเอาตายแต่บางเรื่องท่านนิ่งๆไปไม่พูดถึงทว่าที่มันชัดเจนคือตัวท่านกับพรรคก้าวไกลนั้นนับว่ามีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเพราะเคลื่อนไหวแบบสอดประสานกันมาตลอดเมื่อครั้งพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบหมอสุภัทรออกมาเป็นแกนนำค้านเมื่อหมอสุภัทรถูกย้ายพรรคก้าวไกลก็ออกมาสกัดแบบนี้เรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแต่พึ่งกันไปพึ่งกันมามันก็มีเรื่องที่ต้องพึงระวังเพราะสิ่งที่ท่านทำมันอาจจะผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ 2560 มาตรา 185 ที่ระบุว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาต้องไม่ใช้สถานะหรือตำแหน่งการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภากระทำการใดๆอันมีลักษณะที่เป็นการก้าวก่ายหรือแทรกแซงเพื่อประโยชน์ของตนเองของผู้อื่นหรือของพรรคการเมืองไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมในเรื่องดังต่อไปนี้วงเล็บ1การปฏิบัติราชการหรือดำเนินงานในหน้าที่ประจำของข้าราชการพนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยราชการหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจกิจการที่รัฐถือหุ้นใหญ่หรือราชการส่วนท้องถิ่นวงเล็บ2กระทำการในลักษณะที่ทำให้ตนมีส่วนร่วมในการใช้จ่ายเงินงบประมาณหรือให้ความเห็นชอบในการจัดทำโครงการใดๆของหน่วยงานของรัฐเว้นแต่เป็นการดำเนินการในกิจการของรัฐสภาและที่สำคัญคือวงเล็บ3การบรรจุแต่งตั้งโยกย้ายโอนเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนหรือการให้พ้นจากตำแหน่งของข้าราชการซึ่งมีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำและมิใช่ข้าราชการการเมืองพนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยราชการหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจกิจการที่รัฐถือหุ้นใหญ่หรือราชการส่วนท้องถิ่นหากกระทำผิดก็ย่อมมีโทษส่วนโทษจะไปถึงไหนให้ระวังดีๆนะครับด้วยความเป็นห่วง